สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ จะมาล้าง ตัวดัก ดักน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องที่ ระบายระบายไอออกมานะครับ ก็มาต่อ เข้ากับที่ดักน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็ไปลงกลับสายนี้นะครับ สายนี้ มาเข้ามาเข้าท่อนี้นะครับเพื่อจะเข้าไป เวียนกลับไปที่เทอร์โบนะครับแล้วก็อีกเส้นนะครับ อีกเส้นเป็นเส้นเล็กนะครับ ก็จะลงไปที่ อ่างน้ำมันเครื่องกลับนะครับ ก็ บางคนนะครับบางท่านหลายคนก็ จะปล่อย ไอระบายทิ้งนะครับ ซึ่งผมไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้ระบายทิ้งนะครับสำหรับรถรถกระบะนะครับ ก็ ให้น้ำมันไหลกลับเข้าเครื่อง นะครับจะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับ แล้วก็ ใส่เป็น ถังดักน้ำมันเครื่อง ดักไอน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ศูนย์เคยใส่มาให้นะครับ ตั้งแต่รถอายุได้ประมาณสักสองสามปีนะครับแล้วก็ไม่เคยล้างเลยนะครับ วันนี้เอาจะเอาออกไปล้างหน่อยนะครับ ก็มีถอดสายล่างนะครับถอดตั้งไว้แล้วนะครับแล้วก็ สายเล็ก แล้วก็ถอดสายข้างบน ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ เอ่อซึ่งไม่สามารถที่จะเปิดข้างในได้นะครับ เอ่อจริงๆแล้วจะล้างด้วยโซล่านะครับดีเซลก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมไม่มีไม่ได้เตรียมดีเซลออกมานะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็น น้ำยาล้างครับน้ำยาล้างเบรกนะครับ เดี๋ยวไปไปลองไปล้างกันนะครับ นี่นะครับ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ อ่าเป็น น้ำยาล้างคาร์บูเรเตอร์ นะครับ cleaner นะครับ ซื้อมาจาก โลตัสนะครับ กระป๋องละ เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับไม่ถึงร้อยนะครับหกสิบห้าหรือเปล่านะครับ ปริมาณก็สี่ร้อยห้าสิบซีซีนะครับเกือบครึ่งลิตรนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาล้างดูนะครับเพราะว่า ถังดักตัวเนี้ย นะครับ สิบกว่าปีแล้วนะครับไม่เคยล้างเลย นะครับวันนี้ว่างๆก็เลยมาทำคลิปล้างล้างกันดูนะครับโดยใช้ น้ำมันเบรกนะครับไอ้น้ำมัน ทำความสะอาดคาร์บูเรเตอร์นะครับ นี่ครับไหลออกมาแล้ว นี่ครับ ไหลออกมาดำ มันก็ดำไม่เยอะนะครับ แต่ไม่เคยได้ล้างนะ ล้างซะบ้างนะ ใส่เข้าไปนะครับเขย่า ถ้ามี ดีเซลก็ดีนะครับ น้ำมันดีเซลล้างดีอยู่แล้ว เดี๋ยวให้กล้องดูนะนี่ ก็มีดำนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่า ข้างในจะมี มีเป็นตัวดักอยู่นะครับ แต่มันแกะ ตัวนี้ศูนย์ใส่มาให้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะแกะได้หรือเปล่าก็เลยไม่กล้าแกะไม่กล้าแกะนะครับ แต่ดูว่าไม่น่าแกะได้นะครับ ก็ใช้กันล้างเอา ฉีดล้างเอา นี่ยังดำอยู่ เดี๋ยวล้างสะอาดแล้วก็ จะตากแดดเอาไว้นะครับ แต่น้ำยาตัวนี้มันมันแห้งไวนะครับ ก็ลองดูนะครับใครที่ใส่ถังดักไอเอาไว้ก็หลายๆปีก็เอาออกมาล้างบ้างนะครับ ล้างด้วยดีเซลก็ได้นะครับดีเซลก็ดีนะครับใส่เข้าไปแล้วก็เขย่าเขย่า ทิ้งเอาไว้ อันนี้ผมไม่ได้เตรียม โอซิล่า
หลังได้ละ
ถังดักไอ เอาไม้ตัวเอาไม้ตัวล่ายิงหลังตัวล่าอยู่วะ โอเคนะครับเดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ตากเอาไว้ ใส่กลับ ไอ้กิฟอยู่ที่เดิมนะครับ ก็ เสียบเข้าไป โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ ก็ล้างเสร็จประกอบติดตั้งกลับเรียบร้อยนะครับ